ดังออกมาจุดจากจุดกึ่งกลางของดวงใส เป็นเสียงที่ละเอียดอ่อน ละมุนละไม โดยไม่ใช้กำลังบังคับ เหมือนเราท่องแบบนกแก้วนกกระทองไม่ใช่อย่างนั้นนะจ๊ะ เหมือนเสียงสวดมนต์ที่เราคุ้นเคย หรือเสียงเพลงที่ดังมาในใจ โดยที่เราไม่ได้เจตนาจะร้องเพลงเลย ไม่ได้เจตนาจะสวดมนต์มันดังขึ้นมา ให้ทำให้ได้ระดับนั้นนะ เบาๆสบายๆภาวนาว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง เหมือนเสียงที่เอ็กโคมันดังมาจากในกลางท้องเรา เมื่อเราพูดกรอกไปในตุ่มอย่างนั้น กรอกไปในถ้ำ แล้วก็สะท้อนออกมาว่า สัมมาอรหัง สัมมา อรหัง ทุกครั้งที่ภาวนา สัมมาอรหัง เราจะต้องไม่ลืมตรึกนึกถึงดวงใส เอาใจหยุดไปที่จุด กึ่งกลางของความใส แต่ถ้าหากว่านึกไม่ออกก็ไม่เป็นไร นึกไม่ออกก็ไม่ต้องไปนึกมัน วางใจหยุดนิ่งๆเฉยๆโดยไม่ต้องคิดอะไรนะจ๊ะ หยุดนิ่งเฉยๆนั่นแหละ เดี๋ยวหลวงพ่อจะได้ไปอาราธนา พระนิพพาน พระเดชพระคุณหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญ คุณยายอาจารย์ของเรา มาช่วยกัน กลั่นแก้ไข ให้ใจทุกคนเนี่ยใส บริสุทธิ์ หยุดนิ่งๆนุ่มๆอยู่ที่ศูนย์กลางกาย ฐานที่7อย่างสบายๆ พอถูกส่วนเข้า ร่างกายของเราเนี่ยจะหายไปเลย เหมือน ไม่มีตัวตน เหมือนอยู่ที่โล่งๆว่างๆเคว้งคว้างกลางอวกาศอย่างนั้นแหละ ร่างกายมันหายไป จะเกิดความ รู้สึกว่า เราเนี่ยใจเนี่ยมันโล่ง โปร่งเบาสบาย รู้สึกใจขยาย กว้างออกไปเรื่อยๆ ขยาย